สวัสดีครับ วันนี้รายการเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญสู่มรดกโลกเลยนะครับ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจะแบ่งเป็นสองส่วนคือ เมืองในและเมืองนอก และมีกำแพงเมืองล้อมรอบมีพื้นที่มากกว่า 2,800 กว่าไร่เลยครับ นอกจากนี้ยังมีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพด้วยนะครับ อาจจะไปซื้อบัตรกัน คนไทย 20 บาท ได้ เดี๋ยวไปเก๋ซื้อฮะ ได้ตั๋วมาแล้ว
ขออนุญาตตรวจบัตรเข้าชมด้วยนะครับ
นั่งรถรางนั่งรถราง อาคารนี้มีอะไรเข้าไปดูซิ
ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่ เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าและศาสนาของเมืองศรีเทพในอดีต และอารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณศรีเทพ ปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ ด้วยโบราณสถาน วัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยาก หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนาและอาชีพปรากฏ
มีรถรางให้บริการด้วย แต่ยังไม่มีผู้โดยสารเลยต้องรอก่อน แต่เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งคันเราไม่ไป ช่วงนั้นเป็นหมื่นเลยอะต่อวันเหรอพี่
ครับช่วงใหม่ๆครับ
รอ งั้นผมว่าคิดถูกแล้วดีที่มาวันธรรมดาอย่างเงี้ย นี่วันอาทิตย์นะ
ที่ก็ยังเยอะ ยังมีอยู่ครับ
เออนี่วันอาทิตย์เออ
อันนี้รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์จะมามั้ง
เมื่อไหร่อะพี่
ฮอมาฮอไปลงที่โรงเรียนบ้านบึงแล้ว
วันนี้เหรอ
ครับ
อ้าว
เสียงฮอเมื่อกี้เลย
แล้ว
รัฐมนตรีรองรัฐมนตรีรองนายกอะไร
นักท่องเที่ยวก็สามารถ เที่ยวได้ตามปกติ
เขาก็เที่ยวได้ตามสบายเลยครับ
อ๋อ
เขาก็ไปของเขาต่างหาก
อ๋อ
ก็เขาข้างนอกไปอย่างครับ
ยังเลย
คนละที่กันไป2 กิโลครึ่งถนนใหญ่นี่ก็เลี้ยวซ้ายกิโลนึงก็เลี้ยวขวา
ต้องขับรถออกไป
ครับขับรถไปชมเองครับ
อ๋อ อ๋อชนอมเอง
ที่ข้างในนี่กี่ไร่
นะครับแผนที่ก็เมืองในมีเนื้อที่ 1,300 ไร่
อืม
เมืองนอกนั้นมี 1,589 ไร่ครับ
อ๋อ
2,889 ไร่
อันนี้ที่เรากำลังจะไปคือเมืองใน
ครับเมืองในวงแหวน
อ๋อวงเล็ก
เมืองนอกนี้อยู่มีชาวบ้านอยู่ด้วยไหม
ครับไม่มี
อ๋อก็คือออกไปแล้วเหมือนกัน
ครับพวกอะไรยังไม่ได้ขุดครับ
มีแค่ตรงกลางเนาะ
ๆอ๋อ
ยังไม่มีงบมาขุดภูเป็นภูเขาเป็นเขาดินอย่างนี้ก็มีเยอะอยู่แต่ไม่มีงบมาขุด
อันนี้คือคูล้อมรอบด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับภูก็มีน้ำล้อมรอบนะครับ
อืม
มันก็เลยแบ่งพื้นที่ได้อะเนาะ
อืม
ครับนี่คูในก็รอบๆไปเนี่ยเวียนไปเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ที่คูน้ำ
อ๋อ
เห็นขับ
ที่เข้ามาจะเป็น
ล้อมาอ่าใช่ใช่
น้ำมันแยกไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปครับอันนี้
อ่าใช่ใช่เมื่อกี้
แล้ว
ก็อ้อมไปเมืองนอก
อ๋อ
วงในก็เลี้ยวเข้ามานี่
แล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำเต็มไหม
เต็มบึงนะครับเต็ม
เต็มเลยเนาะอืม
ครับขึ้นเลยนะครับ
อืม อืม
ครับ พร้อมออกนะครับ ครับสำหรับด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาคารจัดแสดงประวัติของเมืองศรีเทพนะครับ ครับที่เต็นท์ขาวๆนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนวัตถุโบราณที่ขุดมาจากด้านในก็จะมีศิวลึงโยนีนะครับแล้วก็ทับหลัง ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ สำหรับด้านในก็จะมีวิทยากรประจำอยู่ที่เขาคลังในนะครับถ้าอยากทราบประวัติของเมืองศรีเทพเพิ่มเติมนะครับ ครับเมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งทางยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้ขึ้นเป็น มรดกโลกแหล่งที่ 7 ของประเทศไทยก็เมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานะครับ ครับเมืองศรีเทพจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับคือเมืองนอกและเมืองใน มีเนื้อที่โดยประมาณ 2,889 ไร่ สำหรับที่เราอยู่นี่คือเมืองในนะครับมีเนื้อที่ประมาณ 1,300 ไร่ ครับเมืองโบราณศรีเทพเป็นเมืองโบราณทางวัฒนธรรมนะครับสมัยทวารวดี ในศตวรรษที่ 11 ถึง 18 มีอายุราวๆ 1,500 ปีถึง 1,700 ปีนะครับ ซึ่งค้นพบโดยพระยาดำรงราชานุภาพหลังจากนั้นทางกรมศิลปากรก็ได้เข้ามาดูแลจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับสำหรับด้านในที่นักท่องเที่ยวจะได้ชมก็จะมีปางสีเทพเขาคังในปางสองพี่น้องและหลุมขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ สำหรับหลุมขุดค้นทางโบราณคดีก็จะมีโครงกระดูกช้างและโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับ ครับ ด้านขวามือก็คือ สระน้ำโบราณนะครับ ชื่อสระปาง ส่วนอีก2แหล่งที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำน้ำขึ้นทูลเกล้าในหลวงของเราก็คือสระแก้วและสระขวัญนะครับสระแก้วสระขวัญจะอยู่ห่างจากอุทยานไปประมาณ เกือบ2 กิโลนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองนะครับ ครับผมก็จะแนะนำสถานที่ก่อนนะครับ ถึงจะจอดให้เที่ยวลงชมภายหลัง ครับสำหรับด้านหน้าด้านซ้ายมือก็คือปรางสีเทพนะครับ ปรางสีเทพหรือปรางประธานมีอายุราวๆ 1,400 ปีนะครับ สถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณ ครับถัดไปด้านในที่เห็นศิลาแลงเป็นชั้นๆก็คือโบราณสถานเขาคังในนะครับ เขาคังก็จะมี2ที่เขาคังในและเขาคังนอก แต่สถาปัตยกรรมแตกต่างกันนะครับ ครับสำหรับโบราณสถานเขาคังในฐานด้านล่างก็จะมีรูปปูนปั้นคนแคระนะครับทางด้านทิศใต้และทิศตะวันตก ก็จะมีรูปหัวสิงหัวช้าง หัวลิงหัวโค และคนแคระแบกส่วนด้านหน้าก็จะมีพระธรรมจักรนะครับ ซึ่งทางโบราณคดีสันนิษฐานว่าเมืองศรีเทพ จะอยู่ร่วม3ศาสนานะครับคือพราหมณ์ฮินดูและพุทธ ครับถัดไปด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระปรางสองพี่น้องนะครับอยู่ในฐานเดียวกันองค์พี่จะองค์ใหญ่องค์น้องจะองค์เล็กนะครับส่วนองค์เล็กก็มีทับหลังของพระศิวะประทับนก ครับยังไม่ จอดให้ลงชมนะครับจะพาไปชมหลุมขุดค้นทางโบราณคดีก่อน ครับส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านขวามือสุดด้านใน ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ถัดมาอีกที่หนึ่งเป็นร้านค้า ขายของที่ระลึกและเครื่องดื่ม ครับสำหรับหลุมขุดค้นทางโบราณคดีก็จะมีโครงกระดูกช้างและโครงกระดูกมนุษย์โบราณซึ่งทางกรมศิลปากรก็ได้มาขุดพบเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับ เช่นเดียวกับโบราณสถานเขาคังใน เขาคังในก็มาขุดเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับปี 33 ถึงเสร็จ ส่วนอีกที่หนึ่งก็เขาคังนอกก็เพิ่งมีงบมาขุดเมื่อปี 51 นะครับ ปี 52 ก็เสร็จ หลังจากนั้นทางกรมศิลปากรและทางรัฐบาล ก็ได้นำชื่อ ทั้งสองแหล่ง ขึ้นขอเป็นมรดกโลกทางยูเนสโกก็ มาชมและก็ประกาศรับรองให้ขึ้นเป็นมรดกโลก เมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา นั่นเองนะครับ ครับส่วนด้านขวามือก็คือกลุ่มนะครับ ก็จะมีหมายเลขกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่เท่าไหร่นะครับอันนี้บน19บนก็คือ โบราณสถานเมืองในนะครับ ครับถึงแล้วนะครับหลุมขุดค้นทางโบราณคดี จะอยู่ด้านในอาคารนะครับ
ว่าง ระยะทาง
ครับเชิญชมด้านในอาคารนะครับประมาณ 10 ถึง 15 นาทีก็มาขึ้นรถนะครับ
ครับเอา รถเคยนี้สไลด์ข้างสไลด์ตรงนี้มาตรล็อกสไลด์เชียง นี่จึงแต่นี่จึง จึงแต่ เอาคืนนี้ก็กลอง ก็อีสไลด์ดูกลอง
เดินทางต่อครับ
ยังไม่มายกมือขึ้น
อ่า <laughs> อ๋อแสดงว่าไม่มีใครยกมือไปได้
เพราะยังไม่มา
ครับ สำหรับโครงกระดูกที่ชมเมื่อกี้นี่เป็นโครงกระดูกมนุษย์ผู้หญิงนะครับ เพราะว่ากระดูกเชิงกรานสะโพกกว้างนะครับ สูง 180 เซนติเมตรนะครับ ครับสำหรับด้านในจะไม่จำกัดเวลานะครับ นักท่องเที่ยว เที่ยวชมได้ตามสะดวกตามสบายนะครับ ครับสำหรับด้านในก็จะมี ปางสองพี่น้องเขาคลังในและปางศรีเทพนะครับ ครับอยากทราบประวัติเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะครับ มีวิทยากรประจำจุดขึ้นรถที่เต็นท์ขาวๆหนึ่งท่านนะครับ ด้านใน เขาคลังในอีกหนึ่งท่านนะครับ รถก็จะจอดให้ลงที่เต็นท์ขาวๆนะครับ ครับถ้านักท่องเที่ยวท่านใดพร้อมกลับก็ให้มารอรถที่เต็นท์ขาวๆนะครับ ขึ้นคันไหนก็ได้ รถเราจะเวียนรับตลอดนะครับ ครับเราจะลงที่นี่นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ จะ บริเวณหน้าปรางสองพี่น้องก็จะมีก้อนหินศิลาขนาดใหญ่วางซ้อนกันเป็นอย่างดี ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ มีสระน้ำด้วยครับ เป็นสระน้ำที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก
อันนี้คือสระน้ำโบราณนะครับ มีขอบสระด้วยเนี่ย
เดินดูรอบๆดีกว่า รอบๆสระก็จะเห็นว่าหินศิลาวางเรียงเป็นสี่แถว แล้วก็ซ้อนกันสี่ชั้น เข้าใจว่าเพื่อความอะไรนะ เพิ่มความแข็งแรงของขอบสระแน่นอนเลย คนสมัยก่อนนี่เขาฉลาดจริงๆครับ เดินไปดูปรางสองพี่น้องดีกว่าครับ ระหว่างทางเดินก็ระวังสะดุดก้อนหินล้มด้วยนะ ตรงนี้สมัยก่อนน่าจะเป็นทางเดินนะ เพราะว่าทั้งสองข้างทางไม่มีอาคารอะไรเลย องค์ใหญ่น่าจะเป็นองค์พี่ องค์เล็กน่าจะเป็นองค์น้องนะครับ เมื่อเช้าวิทยากรก็ได้บอกไว้อย่างนั้น เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ ด้านในองค์ปรางพี่ก็มีแท่นด้วยครับ คิดว่าเป็นแท่นศิวลึงนะ ปางองค์น้องมีทับหลังที่สมบูรณ์มากเลยครับ เมื่อกี้ได้สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่พบทับหลังเนี่ยได้ถูกวางกองอยู่กับพื้น และก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยครับบริเวณตรงนี้ครับ ด้านหน้าของเราก็มีปรางอีกองค์หนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นปรางอะไร ตรงนี้ก็เป็นทางเดินหินศิลาเป็นสนามหญ้ากว้างๆด้วย วันนี้ถือว่าบรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าดีเลยนะครับมีต้นไม้ใหญ่สูงโปร่งมีลมพัดเย็นๆตลอดช่วยคลายอากาศร้อนได้อย่างดีเลยครับ มีป้ายบอกด้วย อ๋อ ปางสีเทพนั่นเองครับท่านผู้ชม ตรงนี้สมัยก่อนน่าจะเป็นสะพานนาคนะครับ เดาเอานะครับจากประสบการณ์ที่เที่ยวชมปราสาทมา ขึ้นมาได้แค่นี้ครับไปต่อไม่ได้ห้ามขึ้นโบราณสถาน ด้านในไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือชิ้นส่วนต่างๆของปราสาทที่ไม่สามารถประกอบเป็นรูปเป็นร่างได้ ก็นำมาจัดแสดงให้ชมตรงนี้ครับ ตรงโน้นน่าจะเป็นเขาคลังในนะ ดูจากรูปทรงแล้วเหมือนในรูปภาพเลย มีลักษณะเป็นเนินสูงเข้าใจว่าด้านบนคงจะมีสิ่งปลูกสร้าง และได้พังทลายลงไปตามกาลเวลาครับ ถ้าลองจินตนาการดูว่าถ้ายังมีอยู่จนถึงปัจจุบันคงจะยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆดีกว่าครับ คิดว่านี่คือรากเหง้าของความเป็นไทยมาตั้งแต่ยุคทวารวดีเลยนะครับ รูปปั้นคนแคระน่าจะอยู่ตรงนี้นา เห็นมีหลังคาคลุมด้วย อ้าว ไม่มีรูปปั้นคนแคระนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย มีแต่รูปปูนปั้นรูปดอกไม้ที่ฐาน แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไร ด้านบนก็มีรูปปั้นดอกไม้ ก็มีไม่มากนะครับ อ๋อ ก็ นี่ก็ใช่ นี่ไง ท่านผู้ชมรูปปั้นคนแคระ อีกฝั่งก็มีนะเนี่ย ไปดูซิว่ามีหรือเปล่า นี่ไงครับท่านผู้ชม รูปปั้นคนแคระ โอ้ยมีเยอะเลยนะเนี่ย ตัวเล็กๆอ้วนๆที่สำคัญ ส่วนหัวก็ไม่เหมือนกันเลยครับ หน้าตาคล้ายลิงก็มี คนนี้ก็ดูอ้วนไปนั่นเนี่ย ที่ฐานก็มีรูปปูนปั้นคล้ายๆกับก้นหอยเลยนะครับ มีตลอดแนวเลยนะครับที่ฐาน คนนี้ก็หน้าตาคล้ายสิงห์ คนนี้ก็น่าจะคล้ายช้าง นะ หน้าตาแต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน เสียดายที่บางส่วนก็ชำรุดเสียหายไปบ้างแล้วครับ น่าเสียดายจริงๆ อ้าว หมดแล้วเหรอเนี่ย ด้านนี้มีไหมเนี่ย จะเห็นมีแต่เศษหินก้อนเล็กๆและเป็นผงหินสอดแทรกเข้าไปในระหว่างก้อนศิลาที่ทับซ้อนกันหลายพันปี ดูแล้วน่าเกรงขามมากเลยครับ บริเวณตรงนี้ไม่แน่เป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารของเขาคลังใน ก็จะมีแบบนี้รอบๆเขาคลังในเลยนะครับ ดูยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ เมื่อเรายืนมองไกลๆจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของเขาคลังในได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่ไงธรรมจักรธรรมจักรนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับของอุทยานศรีเทพ ตามป้ายบอกธรรมจักรถูกพบที่เมืองโบราณศรีเทพเลยนะครับ โอ้โหสวยงามมาก ดูลวดลายนี่สวยงามจริงๆสาธุธรรมจักรเนี่ยตามข้อมูลบอกว่าเป็นศิลปะทวารวดี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 15 หรือประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปชมสระปราง สระปรางก็เป็นสระที่ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนประวัติความเป็นมาเนี่ยยังไม่ทราบจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับรอรถ <laughs> รางมารับก่อน
ต่อไปนะครับโบราณสถานไปเนาะ ปางสองพี่น้องนะครับ
ฮะ เออ เฮ้ยโอ้โห มาแล้วมาแล้ว ไหนของเราสตรอเบอรี่ไหนวะนี่
ไอ้ผมถ่ายแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายแต่ผมถ่าย